สวัสดีค่ะ วันนี้ว่างๆนะคะ มาอัดคลิปให้ได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นำกุมารทองนะคะของหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามนะคะ อันนี้เป็นรุ่นบูชาครูค่ะ จัดสร้างปี 2548 นะคะ ทำจากดิน 7 ป่าช้า 7 ท่า 7 โป่งนะคะ แล้วก็ผสมด้วยกระดูก เด็ก นะคะในที่ตายวันเสาร์ ของแรงของเฮียนค่ะ วัดสามง่ามนะคะ เขาจะดังเรื่องกุมารทอง ซึ่ง หลวงพ่อเต๋เนี่ยค่ะ ท่านเป็น อาจารย์ของหลวงปู่แย้มนะคะ นี่ กุมารทองของหลวงปู่เต๋นี่คือแบบราคานี้ไปไกลมากแล้วนะคะ ราคาสูงมากแล้ว อันนี้เป็นแบบของหลวงปู่แย้มนะคะ สวยมากค่ะ ด้านหน้าจะเป็นรูปกุมารทองนะคะ ยกมือกวักเนี่ยค่ะ เรียกเงินเรียกทอง ทั้งสองข้างเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ จะเป็นอักขระขอมนะคะ จะเขียนคำว่ามานิมามานะคะ นี่มานิมามานะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เขียนว่างานบูชาครูหลวงปู่แย้มวัดสามง่าม เนี่ยค่ะ นี่ องค์นี้จะบิ่นนิดนึงค่ะ ด้านล่าง ค่ะ แต่ใช้งานได้ดีเลย นี่ เราพกพาอยู่ตลอดค่ะ ไปไหนไปกันไปด้วยตลอด นี่ ของเฮี้ยนของแรงนะคะ ใครที่แบบบูชากุมารทองอยู่สายนี้อยู่จะรู้ค่ะ นี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ของแรงจริงค่ะ กุมารทองวัดสามง่ามนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ